เวลาตื่นมาตอนเช้าๆ แล้วก็มีแสงแดดอ่อนๆ เต้ยก็จะชอบพาตัวเองออกไปอยู่กับธรรมชาติ มันก็เหมือนกับการได้เติมพลังให้กับตัวเรา และค้นพบ Inner Light ของตัวเอง Inner Light เป็นแสงที่อยู่ตรงนั้นเสมอ ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจ แล้วก็มีแรงสู้ต่อ ถ้าให้มองเป็นสี คงเป็นสีโทนอุ่นๆ เหมือนแสงแดดที่ส่องผ่านใบไม้ เต้ยชอบมองสีของท้องฟ้า ชอบดูลายแปลกๆบนดอกไม้ เต้ยว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆรอบตัวพวกนี้มันทำให้ทุกอย่างดูสวยงาม สิ่งที่เต้ยได้เรียนรู้จากการปลูกกุหลาบก็คือความอดทน เราบังคับให้กุหลาบเนี่ยออกดอกตามใจเราไม่ได้ เราค่อยๆให้ความรัก ความเอาใจใส่ และอดทนรอจนกว่าจะถึงวันที่เขาออกดอกสวยๆมาให้เราดูได้ ความรู้สึกที่ได้คอนเน็กแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติ ทำให้เต้ยอยากเริ่มต้นทำสิ่งดีๆกลับคืนให้กับธรรมชาติ ETERNAL SUNSHINE ในวันที่เราต้องเจอเรื่องยากๆ เต้ยก็เชื่อว่าเราอะสามารถที่จะใช้ ETERNAL SUNSHINE ที่อยู่ข้างในตัวเรา เพื่อให้เราไปต่อได้อยู่เสมอ